ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่านะครับ หน้าที่หลักๆนะครับ ในการเลี้ยงปลากัดนะครับ มีหลายคนนะครับ ก็ได้ดูคลิป นะครับ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะครับ อยากจะรู้นะครับว่า หน้าที่หลักๆนะครับ ในการเลี้ยงปลากัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ พอที่จะ เสียเวลามาทำได้หรือเปล่านะครับ พอมีเวลาแบ่งเวลามาเลี้ยงปลากัดได้ไหมนะครับ อยากรู้ว่า เขามีขั้นตอนหลักๆเนี่ย อะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับกำลังอยากจะลองเลี้ยงปลากัดนะครับ แต่ผมก็แนะนำให้เป็นการเลี้ยงแบบ ดูเล่นไปก่อนนะครับ สวยงามนะครับ อยาก ให้เพื่อนๆนะครับได้ทดลองนะครับความชอบของตัวเองนะครับ เพราะว่า ปลากัดนะครับ ถ้าเลี้ยงสวยงามเนี่ยก็เลี้ยงได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะทำงานยังไงก็เลี้ยงได้นะครับ แต่ถ้ากะที่จะเลี้ยงแบ่งนะครับ ก็ต้องใช้เวลา กับเขาเนี่ย เยอะนิดนึง นะครับ ก็เกือบจะครึ่งวันแรกนะครับ เราก็ต้องอยู่กับปลานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำแบ่งทำขายนะครับแต่ถ้าอยากจะเลี้ยงเพื่อสวยงามไว้คลายเครียดคลายเหงาก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำงานกะไหนก็ตามนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ อ่ะ ผมจะมาบอกหน้าที่หลักนะครับ สิ่งแรก นะครับที่เรานะครับทำทุกวันเลย นะครับทำทุกวันนะคือการให้อาหารปลานะครับ นี่แหละสิ่งที่เราต้องทำทุกวันนะครับ ถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้กินนะครับ อ่า และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราให้อาหารปลาทุกวัน และแหล่งอาหารของปลาก็ต้องทำทุกวันเหมือนกันนะครับ ซึ่งนะครับข้อนี้มันจะแตกออกเป็นสอง สองข้อย่อยนะครับ ก็คือแหล่งอาหารนะครับ แล้วก็ ให้อาหารนะครับ ผมจะมายกตัวอย่างแหล่งอาหารถ้าเพื่อนๆนะครับปลาไม่เยอะนะครับ ไม่สามารถทำอาหารเองได้เนี่ย ก็แนะนำให้ไปซื้อนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแต่ปลาโตนะในโหลนะครับ แนะนำให้ซื้อเป็นหนอนแดงนะครับ จะดีกว่าไรแดง นะครับ โดยส่วนตัวก็เคยใช้นะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเลือกเป็นหนอนแดงนะครับ เพราะว่าปริมาณได้เยอะนะครับอ่าปลากิน พอดีนะครับ ไม่เหลือเป็นเศษเล็กๆนะครับ ก็ มันจะดีกว่านะครับ ครับก็มาต่อนะครับ ก็สำหรับหนอนแดงนะครับ มันก็จะ ขนาดตัวก็จะใหญ่กว่านะครับซึ่งปลากินนะครับก็ อาจจะทำให้น้ำเนี่ยมันสะอาดนะครับเพราะว่าปลากินไม่ค่อยเหลือนะครับ ก็ ในอาหาร สด หรืออาหารแช่แข็งนะครับที่เราซื้อมานะครับไม่ว่าจะเป็นไรแดงสดๆที่ไปซื้อตลาดนะครับอันนี้มันจะประหยัดเวลาประหยัดพื้นที่นะครับ อันนี้เราก็สามารถให้อาหารก่อนไปทำงานได้สบายนะครับ ก็สำหรับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำน้ำเขียวไรแดงนะครับตรงนี้มันจะ ขั้นตอนเนี่ยมันจะเยอะมากนะเพื่อนจะเยอะเท่าๆกับการเลี้ยงปลาเลยนะครับเหมือนเราทำสองฟาร์มสองชนิดนะครับนะแค่เอา ผลผลิตจากฟาร์มหนึ่งมาให้อีกฟาร์มหนึ่งแบบนี้นะมันก็เลยหน้าที่มันเยอะมากนะเพื่อน ก็ สำหรับคนที่ทำงาน เจ็ดแปดโมงเนี่ยไปทำงานนะครับประจำเลิกทุ่มสองทุ่มนะครับก็ไม่แนะนำนะครับให้ทำน้ำเขียวนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่มีเวลานะครับ ก็ให้ไปซื้ออาหารดีกว่านะครับ นี่แหละก็คือหน้าที่หลักๆนะครับอย่างหนึ่งที่มันต้องทำประจำก็คืออาหารของเขานะครับหรือถ้าเพื่อนๆสามารถแบ่งเวลาทำได้จริงๆนะครับก็ลองทำดูนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาให้อาหารปลากัด นะครับถ้าเพื่อนๆมี ไว้สวยงามสักยี่สิบตัวสามสิบตัวอันนี้ก็จะไม่ยากไม่น่าเกินสองนาทีก็เสร็จนะก็คือ เอาอาหารมาผสมน้ำแล้วก็หยดหยดหยดให้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนมีปลาเยอะนะปลาเยอะนะครับหน้าที่หลักของเราก็คือการให้อาหารเนี่ยทุกเช้านะครับของผมจะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับในการให้อาหารนะเพราะว่า ผมก็ต้องมาเลือก ไรแดงนะครับคัดเอาเฉพาะไรแดงนะครับให้อนุบาลลูกปลานะครับแล้วก็ ให้ปลากัดที่อายุยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับก็ค่อยๆให้ไล่ขึ้นมานะครับสุดท้ายก็จะมาผสมอาหารเสริมนะครับบางวันนะครับให้เป็นปลาบ่อนะครับปลาบ่อปลาขุนนะครับอันนี้มันก็จะใช้เวลาอยู่นิดนึงนะครับซึ่งถ้าเราทำงานเนี่ยมันอาจจะทำให้เราสาย นะครับถ้าปลามันเยอะนะครับเพราะว่าตัวผมเองไม่ได้ทำงานนะครับก็เลยทำได้นะครับจะสังเกตส่วนใหญ่นะคนที่เขาแบ่งปลากัดเป็นอาชีพนะครับเขาจะไม่ได้ มีงานประจำนะส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีส่วนน้อยที่ยังทำงานอยู่นะครับซึ่งอันนั้นก็ คงจะขยันน่าดูเลยนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนิดนึงนะครับ ไอ้ที่เราทำสารอาหารนะครับแล้วก็มาให้อาหารนะครับ เวลาจะไม่เยอะเท่าสิ่งนี้นะครับอีกหนึ่งอย่างแต่เราจะไม่ได้ทำประจำนะครับอาจจะ สองวันทำสามวันทำนะครับซึ่งนั่นก็คือนะครับ การเปลี่ยนน้ำปลา นะเพื่อนการเปลี่ยนน้ำปลามันสำคัญนะครับสำคัญจริงๆนะครับไม่ทำก็ไม่ได้นะครับต้องทำนะครับ อ่าผมจะยกตัวอย่างในชั้นสามชั้นนี้นะครับผมใช้เวลาสองวันนะครับในช่วงเช้านะครับ อ่าประมาณแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงครึ่งนะครับผมจะ วันวันก่อนนะครับ ซึ่งผมรีบนะ ผมก็ทำได้ชั้นกับครึ่งหนึ่งนะครับ ชั้นครึ่งนะครับ ก็มาทำอีกชั้นครึ่งนะครับ ก็เป็นสองวันละที่ติดต่อกัน วันนี้ก็เลยทำอีก วันนี้มาเปลี่ยนน้ำฝั่งนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับ ทำไมมันต้องทำแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ในการเปลี่ยนน้ำนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนน้ำใน ขวดแล้วก็ในเหลี่ยมแบบขัดเหลี่ยมนะครับ ซึ่ง แปดโมงเช้าเนี่ย ผมเปลี่ยนน้ำไปถึงประมาณเก้าโมงนะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับ เนาะ ก็ เป็นเวลานะครับ หลังจากนั้นเรามาให้อาหารอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนน้ำก่อนค่อยให้อาหารนะครับ มันก็จะบวกเวลาเพิ่มนะครับ เหมือนกับสิ่งที่เราทำประจำอยู่แล้วนะครับ เราก็มาบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ มันก็จะ เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ เกือบเที่ยงนะครับ บางวันนะครับ ค่อยเสร็จนะครับ อ่า เพราะว่าการเปลี่ยนน้ำเนี่ย ผมจะไม่ได้เปลี่ยนยกชุดทั้งฟาร์มนะครับ ซึ่งมันจะเหนื่อยเกินไปนะครับ มันปวดหลังมากนะ ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะครับ แล้วก็ อย่าง ฝั่งนี้นะครับ หนึ่งถึงหนึ่งถึงสองวันนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งวันถึงสองวันนะครับ แล้วก็ข้างหลังอีกด้วยนะ ส่วนข้างหลังก็คือเป็นปลาบ่อนะครับ เราต้องสังเกตดูบ่อไหนที่เขากินเศษอาหารเหลือเยอะนะครับ น้ำเริ่มเน่าเสียมีปลาจมนะครับ เราก็ต้องรีบเปลี่ยนน้ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือปลาที่ครบกำหนดที่เราต้องเปลี่ยนน้ำด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเหมือนจะ ใช้เวลาตั้งแต่แปดโมงเช้าหรือว่าหกโมงเช้าเลยนะครับ ถ้าใครมีเวลาเยอะหน่อยหรือขยันหน่อยเนี่ยหกโมงเช้าเนี่ยเก้าโมงเช้าจะอยู่อย่างนี้ทุกวันเลยนะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ประมาณแปดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง ทุกวันเลย นะครับ แต่นะครับบางวันก็ งดทั้งฟาร์มนะครับ การให้อาหารนะครับ ก็เหมือน <laughs> เราต้องพักด้วยนะ เพราะว่า มันเหนื่อยจริงๆนะครับ เหนื่อยอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะครับ ทำปลานะครับ เพราะว่า ถ้าใจไม่รักนะครับ ทำยากจริงนะครับ ส่วนใครที่แบบยังมีงานประจำอยู่ อยากจะทำก็ลองเลี้ยงสวยงามไปก่อนนะครับ ลองเลี้ยงไปก่อนนะ แต่ถ้า ตกงานแล้วอยากกลับมาอยู่บ้านแบบนี้นะครับ ก็ หาปลามาช่วงทำงานก็เก็บเงินซื้อปลาพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ ผมแนะนำนะ ให้ซื้อเป็นพ่อแม่พันธุ์ราคาดีๆหน่อยนะครับ มันเสียเวลานะครับ ถ้าเราเอาปลา แจก เอาปลาเก่าปลา คู่ละห้าสิบคู่ละร้อยมาหวังทำที่จะขายเนี่ย มัน เสียเวลานะเพื่อนถ้า เพื่อนๆนะครับกะที่จะ กลับมาอยู่บ้านนะครับผมแนะนำเนี่ยเกรดเรทราคาปลาเนี่ยอยู่สักห้าร้อยถึงพัน นะเพื่อน มันจะดีนะครับแล้วก็เลือกฟาร์มเลือกแหล่งซื้อนะเอาดีๆหน่อยนะครับเน้นๆหน่อยถ้าคิดจะทำนะครับเพราะว่า ช่วงกลับมาอยู่แรกๆนะเพื่อนๆจะยังไม่ได้ขายนะครับ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับไม่ได้ขายแน่นอนนะครับเราจะอยู่เลื่อนลอยนะครับแล้วก็รอรับแรงกดดันจากคนรอบข้างนะเพื่อนอันนี้เรื่องจริงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะหน้าที่ของการเลี้ยงปลากัดนะครับส่วนพวก โรคต่างๆนะครับก็จะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาให้เรารู้เองนะครับ นะ ส่วนโรคปลากัดเนี่ยถ้าใคร อยากจะเตรียมรับมือก็ไปค้นหาดูก่อนก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมันปลามันเยอะนะครับถ้า โรคไหนที่มันไม่หายเลยเราก็จะคัดแยกออกไปโดยทันทีเลยนะครับไม่รอนะครับเพราะว่า โรคบางโรคมันไม่หายนะครับอย่างโรคท้องมันท้องอืดนะครับปลาเนี่ย ส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่หายนะครับ เอาตามตรงเลยนะครับก็คือ แยกออกไปนะครับ การเลี้ยงปลานะเพื่อนถ้าเลี้ยงแบ่งอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนเลี้ยงสวยงามเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่มันน่าเบื่อนะครับก็คือปลาเรามันมีอยู่เดิมๆนะสิบยี่สิบตัวเนี่ย เหมือนเดิมนะมันก็เลยจะน่าเบื่อนะครับแต่สำหรับคนที่ เขาเลี้ยงแบ่งนะครับเลี้ยงขายหรือว่าเลี้ยงพัฒนาเนี่ยทำไมเขาไม่ค่อยเบื่อนะครับเขาเลี้ยงได้นานสองปีสามปีห้าปีสิบปีนะครับก็คือ เราจะได้เห็นปลาตัวใหม่ๆนะครับที่เขาขึ้นมามันได้ลุ้นนะครับเรามาทำคู่นี้สายนี้นะครับเรารอลุ้นลูกของเขานะครับพอลูกเขาโตขึ้นมานะครับมันมีสิ่งใหม่ๆนะครับ ที่ทำให้เรานะครับ สามารถไป สังเกตไปดูความสวยงามของเขานะครับอ่าอย่างเช่นปลาบนโหลนะครับเจอกันมาประมาณ ห้าหก เดือนเริ่มเบื่อนะครับแต่มันสวยนะครับเบื่อนะครับเราขายออกไปนะครับตัวอื่นขึ้นมานะครับมันมันสลับ กันขึ้นมาให้เราดูสวยงามนะครับ ซึ่งถามว่าเราชอบตัวนี้ก็ชอบนะครับแต่ถ้าเราขายประจำเราจะชินไปเองนะครับเราต้องจำเป็นต้องขายให้เขาไปนะครับตัวใหม่ก็ขึ้นมาแทนนะครับก็จะแบบนี้นะครับ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะสิ่งที่ผมจะมานำเสนอวันนี้นะครับหน้าที่หลักๆของเรานะครับก็คือการหาอาหารปลานะครับทุกวันนะครับให้อาหารปลาทุกวันนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำปลานะครับอาจจะไม่ทุกวันนะครับแต่ก็ใช้เวลานานกว่าให้อาหารนะครับการเปลี่ยนน้ำนะก็หลักๆเนี่ยสามข้อนี้นะครับถ้าใครคิดว่าทำได้นะครับ โดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่องานประจำนะครับก็ลองดูนะครับสัก หนึ่งถึงสอง บ่อนะครับ ถ้ามันไม่โอเคก็เอาไว้ก่อน นะครับรอมีโอกาสนะครับแล้วก็ค่อยเลี้ยงถ้าใจรักจริงๆนะครับแต่ถ้าเห็นคนอื่นเขาขายได้แค่อยากมาเลี้ยงขายนะครับอันนี้มันจะได้ไม่นานนะครับเชื่อผมเลยได้ไม่นานนะครับเพราะว่าปลากัดนี่ เป็นการเลี้ยง บางครั้งก็น่าเบื่อจริงๆนะครับบางครั้งก็ มีความสุขกับมันนะครับเพราะว่าอารมณ์ของคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปช่วงนี้ผมก็จะมาทำคลิปที่มันอธิบายแบบนี้ก่อน พอให้มันทิ้งระยะห่างกับคอนเทนต์เดิมที่ทำไว้พวกเพาะปลาอะไรเดี๋ยวเราก็จะค่อยกลับไปเพาะปลาแล้วก็สลับวนไปอยู่อย่างนี้นะครับ เนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน